นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชูชโกปิอจตุตตาปเสนะกทิตมัตเคนะยาวะจตุรสโปครณีตีรัง ปัตตวาจินเตสีติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องพระเวสสันดร กันกุมาร เพื่อเป็นการเพิ่มพูนศรัทธาและประดับปัญญา ของท่านสาธุชนผู้มีกุศลจิตศรัทธา พากันมาบำเพ็ญกุศลจัดให้มีเทศเรื่องเวสสันดรชาดกหรือเทศมหาชาติ เพื่ออนุรักษ์ประเพณีการเทศมหาชาติซึ่งมีประจำชาติไทยมาช้านาน ให้เป็นมรดกของลูกหลานต่อไปตามเทศนาในพระบาลี ที่ได้อัญเชิญมาในเบื้องต้นว่า ชูชโกปิอัจจุตตาปเสนะเป็นต้น ดำเนินความว่าเมื่อพราหมณ์ชูชกพุทธาจารย์ ได้คมนาการเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์ตามคำชี้บอกของทางพระอัจจตุฤษี จนมาถึงสะโปครณีใกล้พระอาสม ที่เป็นประทับของพระบรมเวสสันดรโพธิสัตว์แล้ว จึงมาดำริว่าวันนี้เย็นเกินไปเสียแล้ว พระนางมัทรีคงเสด็จกลับจากป่า ธรรมดาผู้หญิงย่อมเป็นผู้ทำอันตรายแก่ทาน รอเอาไว้ต่อพรุ่งนี้เวลาพระนางมัทรีไปสู่ป่าเพื่อหาผลไม้แล้ว เราจะเข้าไปสู่พระอาสมเฝ้าพระเวสสันดรราชฤาษี กราบทูลขอสองกุมารกุมารี ยังไม่ทันที่พระนางจะเสด็จกลับมาก็จะจักพาสองกุมารหลีกไปเสียก่อน เมื่อดำริชะนี้แล้ว จึงขึ้นสู่เนินภูเขาแห่ง หนึ่งไม่ไกลจากสะโปกรณีนั้น นอนณที่อันสบายตราบจนรุ่งเช้า ก็ในราตรีคืนนั้นพระนางมัทรีทรงสุบินนิมิตในเวลาใกล้รุ่งผิดสังเกตเป็นอาเพศว่า มีชายผู้หนึ่งร่างใหญ่ผิวดำร่ำสันนุ่งผ้าย้อมฟาดธรรมัทแมง ทัดดอกไม้แดงทั้งสองหู มีดาบเป็นคู่มือวิ่งเข้ามาถีบทวารพังทลายกระทืบเท้าขู่คำรามสำรากฉุดกระชากชฎานางให้หลุดพัน รวบพระกนก รวบพระกรกวัดซ้ายขวาให้พระนางบรรทมหงายแล้วบุรุษผู้ใจร้ายก็ฟาดดาบลงตรงพระพาหาซ้ายขวาขาดกระเด็นทำเช่นนั้นยังมิหนำซ้ำยังควักพระเนตรทั้งสองปิ้นให้วิ่นเวอะเอาดาบเฉือน พระสวงล้วงชำแหละแหวะหาพระทัยของพระนางนั้น ในฝันว่าพระนางเธอมิได้โต้เถียงแต่ร้องจนสุดเสียงขอโทษ แต่ชายนั้นยิ่ง กิ้วโกรธเด็ดได้ดวงใจซึ่งมีหยาดโลหิตไหลลงพระนางก็สะดุ้งพระองค์ผวาตื่นฟื้นขึ้นมาในยามดึกราตรีนั้น พระนางมัทรีทรงตระหนักพระทัยอย่างยิ่งที่ทรงสุบินนิมิตร้ายเช่นนั้น ทางวิตกผวาดผวาไม่สามารถระงับพระทัยบรรทมต่อไปได้จึงใคร่ให้โหรทำนายทายทักว่าสุบินนิมิตนั้นจะดีหรือร้ายประการใด ไม่เห็นใครที่จะเป็นที่พึ่งในยามนี้นอกจากองค์พระสวามีเวสสันดร พระนางจึงบทจบทจรไปยังพระอาสมบรมสามี น้อมพระเกศยกพระกรขึ้นเคาะพระทวารดังกึกก้อง เท้าเธอจึงทรงร้องทักออกมาว่า ผู้ใดมาเรียกในยามดึกสงัดเช่นนี้ เมื่อทรงสดับว่าเป็นพระนางมัทรีเสด็จมาจึงตรัสต่อว่าเจ้ามัทรีเจ้ามาในเวลานี้ผิดเวลาการเจ้าลืมคำปฏิภาณเสียแล้วหรือ ว่าจะไม่คบหาสมาคมร่วมอภิรมย์เช่นฆราวาส ช่างผิดประหลาดที่เจ้ามาหาเราในเวลาวิกาลเช่นนี้ มีธุระสิ่งใดหรือพระน้องรัก พระนางมัทรีได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเกล้ากระหม่อมฉันมาเฝ้าในเวลาวิกาลนี้เพราะมีความร้อนรนในพระทัยเพราะฝันร้ายมากพระเจ้าข้า พระเวสสันดรตรัสว่าอ๋อน้องรักเจ้าฝันเป็นประการใด เจ้าอย่าเข้ามาข้างในนั่งอยู่ภายนอกบอกเรื่องที่เจ้าฝันมาเถิดพี่จะช่วยทำนายให้ สมเด็จพระนางมัทรีจึงทูลถวายพระสุบิน ที่ฝันนั้นแด่พระราชสามีทุกประการ เมื่อสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ทรงสดับสุบินนิมิตจบลง ก็ทรงทราบด้วยพระปรีชาญาณว่าในวันพรุ่งนี้จะมียาจกมาขอรับพระราชทานสองกุมาร พระองค์จึงทรงสงสารกัณหาชารีที่จะต้องพลัดพรากจากไป และทรงสงสารอรทัยพระนางมัทรีจะต้องเสวยความทุกข์อย่างหนัก ที่ต้องพลัดพรากจากพระโอรสธิดาในครั้งนี้ สมเด็จพระมหามุนีจึงทรงดำริว่า หากพระองค์จะทรงทำนายบุพนิมิตที่พระนางมัทรีฝันตามความเป็นจริง พระนางมัทรีคงจะไม่ยอมทิ้งโอรสไว้ ไม่ยอมไปแสวงหาผลไม้ในวันพรุ่งนี้ ก็จะไม่เป็นผลดีต่อการบริจาคทานปิยบุตรทานของพระองค์ จำเราจะต้องทำนายฝันปกปิดความจริงเสีย เมื่อทรงดำริเช่นนี้แล้วจึงทรงทำนายสุบินนิมิตแก่พระนางมัทรีว่า ดูก่อนมัทรีน้องรัก ที่เจ้าฝันร้ายไปเช่นนี้คงไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นดอก คงจะมีเหตุมาจากที่เจ้ามาอยู่ในป่าต้องลำบาก ตากตำเดินดงในดงดอนต้องแดดรมเสวยแต่ผลไม้อันเปรี้ยวขมเฟื่อนฝาด บรรทมเหนือใบไม้ราดด้วยละอองทรายไม่เหมือนเคยมีความสุขอยู่ในปราสาทราชวังซึ่งมีอาหารเสวยอย่างดีมีที่บรรทมสุขสำราญ จึงมีเหตุบันดาลให้ธาตุทั้งสี่ในร่างกายวิปริต จึงทำให้ทรงพระสุบินนิมิตประหลาดร้ายไป เจ้าอย่าได้สะดุ้งตกพระทัยไปเลยกลับไปยังกุฏิของพักผ่อนให้สำราญเถิด ฝ่ายสมเด็จพระนาพญามัทรีครั้นได้ทรงสดับคำพระราชสามีดังนั้น ก็เสด็จกลับมายังบรรณศาลา พอรุ่ง โอภาสรุ่งเรืองจำรัดฟ้าฝูงสกุณาออกหากิน บินเกินก้องร้องอยู่แจวแจว พระนางก็โปประโลมปลุกพระลูกแก้วทั้งคู่ให้ตื่นบรรทมทรงอุ้มแก้วกันหาชารีขึ้นสู่ตักวักเอาวารีมาโสดสง สำอางองค์เอี่ยมระออทรงชโรมขมิ้นทองประเทืองผิวให้พงผุดพอง มุ่นพระเกศจุไรรัตน์ร้อยสุมารีมาสอดแซมพระเกศีตามประสายาก น้ำพระเนตรไหลลงพระพรากแล้วพร่ำรำพันกับลูกน้อยว่า ลูกทั้งสองทูลหัวของแม่เมื่อคืนนี้แม่ฝันไม่ดีแต่เสด็จพ่อของลูกทำนายว่าไม่เป็นอะไร แต่แม่นี้ไม่ไว้ใจเลยแม่เป็นห่วงลูกเหลือเกิน ชารีลูกแม่คอยระวังน้องนะลูกลูกทั้งสองอย่าทะเลาะกัน กันหาก็อย่าชราไปอยู่ไกลพี่ชารีก็อย่าเลินเล่อละน้องให้เล่นเล่นตามลำพัง ลูกรักทั้งสองจงจำคำแม่ไว้นะลูกรัก เพราะแล้วพระนางมัทรีก็ทรงกอดจูบรับขวัญสองกุมารโดยทรงเสน่หาสุดประมาณ แล้วทรงอุ้มแก้วกันหาพระกรคว้าจุงพระชาลีเสด็จไปสู่สำนักพระราชสามีทูลฝากลูกน้อยว่า ข้าแต่ทูลกระหม่อมจอมขวัญกระหม่อมฉันขอฝากลูกด้วยช่วยแผ่บารมีปกเกศลูกด้วยเถิด อย่าปล่อยให้ลูกอยู่ห่างไกลโปรดเรียกให้มาเล่นอยู่ใกล้พระบาทกระหม่อมฉันรู้สึกสังหรณ์ใจเกรงลูกจะไม่ปลอดภัย ขอทูลกระหม่อมได้โปรดช่วยระวังในครั้งนี้เสมือนหนึ่งเห็นแก่ข้าพระบาทมัทรีว่าเป็นเพื่อนยากเถิด พระเจ้าข้า ตัดพางพระนางทรงมีพระอสุชนหลั่งไหลเพราะความห่วงอะไรในพระโอรสธิดาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระนางทูลฝากพระลูกแก้วแล้วก็ถวายบังคมลามาจัดหา ขอเสียมกระเช้าสาแรกคานขึ้นใส่พระอังสาเสด็จจร น้ำพระทัยเธอค่อนค่อนคิดไม่ขาดเสด็จนิวัตลีลาศคืนหลัง กลับมาทรงพระกันแสงสั่งสองบังอ่อนอีกเล่าว่า ทูลเกล้าของแม่เอ๋ยลูกจงอยู่ดี เถิดนะแม่นี้จะขอลา นางก็ญาตาเข้าสู่ป่าระหงเพื่อแสวงหาพระราผลไม้ในที่ดงมาปฏิบัติกษัตริย์ทั้งสามพระองค์นั้น ฝ่ายพราหมณ์ชูชกผู้นอนพักแรมอยู่ที่ซอกเขาพอรุ่งเช้าก็รู้กำหนดว่า เป็นเวลาที่พระนางเจ้ามัทรีเสด็จเข้าสู่ป่าก็รีบลงจากชะง่อนผาตรงมายังอาสมของพระเวสสันดรราชฤาษี ขณะนั้นท้าวไทยพระเวสสันดรก็เสด็จออกมาประทับหน้าอาสมมาบทงามปรากฏดุจรูปทองทั้งแท่ง อันบุคคลแกล้งรอแล้วตั้งไว้มีน้ำพระทัยลำพึงหายาจกที่จะมารับพระราชทานทั้งพระราชกุมารทั้งคู่ ก็เล่นอยู่มิได้ห่างจากพระปิตุเรศ เมื่อพระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรเห็นทชีพราหมณ์ก็ชื่นชมได้เชื้อเชิญพิลมเรียกพราหมณ์ด้วยความปรีดาว่า พราหมณ์เอ๋ยท่านเชิญท่านผู้เป็นมหามงคลมิตรอันจะนำเราไปยังทิศพระนิพพานเชิญเถิดพุทธาจารย์มาช่วยเรายกปิยบุตรทานบารมีเถิดและพระองค์ทรงสั่งให้พระชาลีไปต้อนรับพราหมณ์ชูชก พระชาลีรับสนองพระราชโองการพระราชบิดาพร้อมด้วยพระกัณหาเสด็จออกไปต้อนรับชูชกพราหมณ์จึงไต่ถามตามภาษาเด็กแต่โดยดี ลุงทีเจ้าคะลุงตาเจ้ามาจากแต่ทางไกลถุงไถไม้เท้าสิ่งใดหนัก ส่งมาเถิดหลานรักจะช่วยรับไป พราหมณ์ชูชกเมื่อเห็นสองกุมารออกมาต้อนรับก็คิดคะเนว่า คงจะเป็นพระชาลีกัณหาซึ่งเป็นโอรสธิดาของพระเวสสันดร แกตั้งใจจะกำราบสองกุมารให้เกรงกลัว ตนแต่ต้นมือเสียก่อน เท่าพเนจรก็ดีดนิ้วมือดังทะทับทะทับร้องสำทับว่าด้วยวาจาว่า เฮ้ยเจ้าเด็กน้อยถอยออกไป เสือร้ายจะเดินทางอย่าเข้ามาขวางหน้า สองกุมารทรงพิสดูเท่ามีรูปร่างอัปรักษ์ประกอบด้วยบุรุษโทษและมีลักษณะเหี้ยมโหดไม่น่าไว้ใจ จึงทรงนิ่งไว้ไม่ตัดตอบโต้กับพราหมณ์ชรา เท่าผู้มีเร่มารยาก็ค่อยย่องยอบหมอบกายถวายบังคมพระเวสสันดร ทูลถามถึงความผาสุกสำราญตั้งแต่มาประทับอยู่ในป่า พระมหาโพธิสัตว์ก็ตรัสปฏิสันถานว่า ทรงมีความสำราญเป็นอย่างดีที่มาอยู่ในป่าดีกว่าอยู่ในพระมหานคร แล้วก่อนที่จะทูลขอสองกุมารเฒ่าจัณฑาลผู้มีความฉลาดในเชิงภิกขาจารก็พูดหว่านล้อมด้วยด้วยคำขอชักเอาแม่น้ำเข้ามาร่ออุปมาถวายเสียก่อน แล้วจึงย้อนขอสองกุมารภายหลัง คำยกยอของพราหมณ์มีว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ แม่น้ำห้าสายคือแม่น้ำคงคายมุนาอาจิรวดีสรภู มหิสาคเรศไหลไปสู่ที่ใดก็ทำให้ที่นั่นได้รับความชุ่มชื้นทั้งมนุษย์และสัตว์ตลอดถึงพื้นดินพืชพันธุ์ธัญญาหาร ก็ได้รับความชุ่มเย็นจากน้ำที่หลั่งไหลไปทั้งสิ้นเสมือนน้ำพระทัยของพระองค์ผู้ทรงพระมหากรุณาบริจาคทานทำให้ยาจกวณิพกกำพร้าอนาถาผู้ได้รับความทุกข์ทรมาน ต่างมีความชื่นบานที่ได้รับบริจาคของพระองค์โดยทั่วถึงกัน ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจนทุพพลภาพสุดเข็ญจะหาเช้าได้กินเย็นก็ทั้งยาก ครั้งนี้อุตส่าห์บ่ายบากบุกป่าฝ่าดงพนัสแสนกันดาร หวังจะรับพระราชทานสองกุมารไปเป็นทาสขอพระองค์จงยกยอดปิยบุตรทานให้แก่ข้าทชีนี้ด้วยเทอญ สมเด็จพระเวสสันดรเมื่อถูกพราหมณ์วิงวอนขอสองกุมารก็ทรงมีพระทัยชื่นบานในการบำเพ็ญทานบารมี เพื่อบรรลุพระโพธิญาณในภายหน้าพระองค์จึงตรัสกับพราหมณ์ชราว่าพ่อพราหมณ์เอ๋ยท่านมาออกปากขอสองกุมารพระลูกรักดังดวงตา เราจะตัดห่วงเสน่หาให้แก่พราหมณ์เฒ่า แต่ว่าเราขอทุเราเลื่อนสักราตรีพอให้ทันพระมัทรีกลับมา ต่อพรุ่งนี้จึงไปเถิดนะท่านพฤทธาจารย์ พราหมณ์จึงทูลตอบสารคดีว่า พระพุทธเจ้าข้าพระองค์จะให้อยู่คอยท่าพระมัทรีซึ่งบัดนี้จวนจะกลับมา ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าไม่เป็นการสมควรเพราะสตรีมีใจรักลูกมาก คงจะยากที่จะตัดใจบริจาคลูกให้เป็นทานกลับจะเป็นมารขัดขวางพระองค์ไว้มิให้บริจาคปิโยรสได้โปรดอย่าได้รอพระนางมัทรีขอได้โปรดเรียกพระชาลีกันหามาพระราชทานให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าเสียเถิด พระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระเวสสันดรตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ถ้าท่านไม่ต้องการรอพระนางมัทรีกลับมาก็ไม่เป็นไรเราจะเรียกสองกุมารบริจาคให้ท่านในบัดนี้แต่เราขอแนะนำว่าให้ท่านพาสองกุมารไปมอบถวายแก่พระเจ้ากรุงสนชัยพระอัยกาของพระกุมาร พระราชาก็จะพระราชทานเงินทองของดีหลากเหลือหลายทั้งวัวควายช้างม้า ให้ใช้สอยสริงคารเครื่องบริโภคท่านจะมีโชคมากมายด้วยนะทชีพราหมณ์ชูชกได้ทูลคัดค้านว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ที่จะนำสองกุมารไปถวายพระเจ้ากรุงสนชัยพระอัยการนั้น ไม่เป็นคุณแก่ข้าพระพุทธเจ้าเลย กลับจะเป็นโทษฝ่ายเดียวเพราะพระราชาจะลงโทษ หาว่ารักพระราชนัดดา ข้าพระพุทธเจ้าจะต้องพระราชอาญาไม่เห็นหน้าเมียลาภก็จะเสียเมียก็จะว่าผิดชอบพาไปเมืองคาริงกราชให้นางอมิตดาตะใช้ต่างทาสจะดีกว่าพระเจ้าค่ะ ในขณะนั้นพระชาลีและกัณหาได้สดับถ้อยคำหยาบของพราหมณ์ชูชกกล่าวกับบิดา ก็ทรงตกพระทัยหวาดกลัวจึงพากันหลบหนีมาอยู่ในป่าเกรงว่าพราหมณ์เฒ่าจะมาเห็นไม่ปลอดภัย ทั้งสองพระองค์จึงทรงผ้าคากรองให้มั่นคงแล้วถอยหลังลงสู่สระสีเอาวารีมาบังองค์เอาใบบุษบงมาบังเกศหวังจะซ่อนพระปิตุเรศด้วยความกลัวอยู่ในสระบัวนั่นแล ฝ่ายชูชกเฒ่าชราเหลียวหาไม่ได้เห็นพระชาลีกันหา ก็กล่าวคำบริพาทนานาว่าข้าแต่พระเวสสันดรผู้เจริญเมื่อข้าพระพุทธเจ้าออกปากขอสองกุมารพระองค์ก็ทรงพระราชทานให้มิได้ชักช้าแต่ว่าจะให้รออยู่ท่าพระนางมัทรี แล้วจะให้พาไปหาพระเจ้ากรุงสนชัยครั้นข้าพระพุทธเจ้ามิได้ปฏิบัติตามก็ทำสัญญาณให้ลูกหนีใครจะมุสาวาทีเช่นพระองค์ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า พระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ได้ทรงสดับคำค่อนขอดบริภาคของพราหมณ์ชราจึงมีพระทัยผวาเพราะถูกกล่าวหาอย่างรุนแรงพระองค์ทรงแจ้งในพระทัยว่าสองกุมารมีความหวาดกลัวพราหมณ์จึงหนีไป จึงตรัสปลอบโยนพราหมณ์ชราว่า อย่าเพ้อน้อยใจไปเลยเราจะไปพาลูกมามอบให้แก่ท่านอย่างแน่นอน แล้วพระองค์ก็เสด็จไปตามหาพระโอรสธิดาก็ทรงทราบว่าทั้งสองซ่อนอยู่ในสระโปกขรณี พระองค์จึงตรัสเรียกพระชาลีว่า ชาลีลูกรักของพ่ออย่าให้พราหมณ์ชูชกกล่าวประนามเหยียดหยามพ่อเลย ขอให้ลูกจงมาเป็นสำเภาทองให้พ่อได้บริจาคเป็นทานเพื่อช่วยให้บรรลุพระโพธิญาณในอนาคตการเบื้องหน้าเทิน พระชาลีกุมารเมื่อได้สดับพระราชสารพระบิดาตรัสเรียกหาก็ทรงสงสารพระบิดายิ่งนัก บังเกิดขัตติยมานะว่าเป็นลูกกษัตริย์ จะมานั่งนิ่งให้พระบิดาเรียกถึงสองคำมิบังควรนัก ถึงว่าเท่าทรลักษ์จะตีด่าฆ่าเสียก็ตามเถิดดำริดังนั้นแล้วก็เปิดใบบัวจากศีรษะแล้วขึ้นมากอดพระบาทพระปิตุรงค์ทรงพระกันแสง หลั่งน้ำพระเนตรปริเทวนา พระราชบิดาได้ตรัสถามว่าน้องกันหาไปซ่อนอยู่ที่ไหนพระชาลีก็ตอบว่าน้องคงจะกลัวภัยซ่อนอยู่ในสระเช่นกัน แล้วพระเวสสันดรจึงได้ตรัสเรียกพระกันหาดุจเรียกพระชาลีพระน้องเจ้าก็คิดสงสารพระราชบิดาเช่นพี่จึงระงับความกลัวค่อยหลบหนีรีบขึ้นมาซบพระเศียรกอดพระบาทเบื้องซ้ายของสมเด็จพระบิดา ทั้งสองกุมารามองดูหน้ากันแล้วก็ร้องไห้ อสุชนไหลหลั่งตกต้อง หลังพระบาทพระราชบิดาสมเด็จพระเวสสันดรก็พลอยทรงโศกากันแสงให้ จนพระอสุชนไหลถูกต้องเบื้องปกิสดาพระลูกทั้งสองพระองค์ พระองค์จึงทรงประคองสองพระกุมารให้ลุกขึ้นยืนประดิษฐานพลางประโลมปลอบพระสองกุมารว่า พ่อจำใจต้องยกลูกให้เป็นทานเพื่อแลกกับพระโพธิญาณในอนาคตการเบื้องหน้า ขอให้ลูกจงจำคำของพ่อไว้ หากชารีต้องการจะพ้นจากเป็นทาสของท่าชีพราหมณ์จงพยายามหาทรัพย์มาเป็นค่าไถ่ตัวเป็นทองคำจำนวนพันตำลึงส่วนแม่กันหาเมื่อประสงค์จะพ้นจากเป็นทาสีของท่าชีพราหมณ์จงพยายามหาทรัพย์มาเป็นค่าไถ่ตัวเป็นทองคำร้อยตำลึงพร้อมด้วยช้างม้าโคทาสทาสีเป็นต้น สิ่งละร้อยแล้วพระเวสสันดรก็พาลูกน้อยมาสู่พระอาสมประทับนั่งเหนือบัลลังก์อาสน์หน้าพระอาสม ทรงพระเต้าอันอุดมเต็มวารีจึงตรัสเรียกทัชชีให้มารับพระราชทานสองกุมารแต่โดยดี ทรงรังอุทกวารีลงในมือพราหมณ์พฤกษาจารย์ตัดอธิษฐานว่าพราหมณ์เอ๋ยลูกทั้งสองของเรานี้เรารักดังดวงใจในยเนตร เหตุว่ารักพระโพธิญาณยิ่งกว่าสองกุมารได้ร้อยเท่าพันทวี เดชเดเดชเดชะผลทานในครั้งนี้จงสำเร็จแด่พระสร้อยสรรเพชรโพธิญาณในอนาคตการโน้นเทิน ในขณะนั้นปรากฏ ว่าได้เกิดมหัศจรรย์ทั่วจักรวาลแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนมหาสมุทรก็เกิดฟองคะนองคลื่นบนท้องฟ้าก็คะนองก้องกึกก้องคำรามฝนตกทั่วปัตตภีเทพเจ้าทุกชั้นฟ้าบันดาลมีก็ปิติยินดีประคองอัญชลีเปล่งเสียงอนุโมทนาสาธุการว่า เจ้าประคุณเอ๋ยปิยบุตรทานบารมีนี้ยากที่บุคคลใดจะทำได้ เว้นแต่หน่อพระชินสีอันทรงสร้างพระบารมีมามากแล้ว ขอให้พระทูลกระหม่อมแก้วจงสำเร็จแก่พระวิสุทธิ์สร้อยสรรเพชรโพธิญาณในอนาคตการโน้นเทิน เมื่อชูชกพราหมณ์พฤกษาจารย์ได้รับพระราชทานสองกุมารแล้วก็เอาเชือกมาผูกพระกรสองกุมารเฆี่ยนตีอย่างโหดเหี้ยมทารุณต่อพระพักตร์พระเวสสันดร สองบังออนก็ทรงกันแสงโศกาวิ่งเข้ามาทูลวิงวอนขอให้พระบิดา โปรดเมตตาช่วยเหลือบ้างเถิด พระเวสสันดรก็บังเกิดความสงสารลูกน้อยที่ถูกพราหมณ์ทรมานก็ทรงบันดาลโทสะโกรธกิ้วชูชกอย่างมากตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ผู้ชั่วร้าย มาตีลูกต่อหน้าพ่อไม่เกรงใจทัชชีเอ๋ยกูมาอยู่ป่าเปล่าเมื่อไรทั้งพระขันศิลปชัยก็ถือมา ตัดแล้วก็เข้าหยิบพระแสงขันในคันธกุฎีเพื่อประหารพระพราหมณ์ แต่ก็ทรงได้พระสติห้ามปรามพระองค์มิให้พิโรธพราหมณ์เพราะทรงพิจารณาว่าพระองค์พระราชทานสองกุมารให้เป็นสมบัติของชูชกแล้วพระองค์ไม่มีสิทธิ์ในสองพระกุมารแล้วเมื่อพราหมณ์ชูชกจะตีสองกุมารก็เป็นเรื่องของเขาระหว่างเจ้ากับข้า พระองค์ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของคนอื่นเมื่อทรงได้พระสติเช่นนี้ก็ทรงระงับความโกรธได้และทรงมีอุเบกขาญาณมีพระพักตร์ชื่นปิติซาบซ่านในปิยบุตรทานบารมีที่ทรงบำเพ็ญมาฝ่ายพราหมณ์ชูชกก็เฆี่ยนตีสองกุมารเดินทางมาในป่าเพื่อพาไปเป็นทาสรับใช้ของนางอมิตดาภรรยาของตนในเมืองกริงคราชต่อไป การแสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลา ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ขอให้ท่านพุทธศาสนิกเมธีทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขภระ แล้วด้วยเดชพระบารมีแห่งพระรัตนตรัยขอจงเป็นพลวะปัจจัยให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้นิราศทุกข์นิราศโศกนิราศภัย อนิตผลอันใดอันไม่เป็นที่ปรารถนาขออนิตผลนั้นจงเหือดแห้ง อิทธิผลอันใดที่เป็นที่ปรารถนาขออิทธิผลนั้นจงพันมีแก่ท่านทั้งหลายโดยชอบธรรมตลอดกาลทุกเมื่อ กุมารปพังนิธิตังอัตมาแสดงพระธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกกันกุมาร ประดับด้วยพระคาถา หนึ่งร้อยหนึ่งพระคาถา